แจ้งข่าวเช้าวันที่ 30 กันยายน 65 ครับ เช้านี้มีการอัปเดตผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th สำหรับท่านที่ลงทะเบียนภายในวันที่ 22 กันยายน 65 ที่ผ่านมา มีการประกาศผลการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์วันนี้นะครับผมรวมถึงสถานะต่างๆที่ขึ้นมานะครับ ว่าสถานะแบบไหนต้องดำเนินการอย่างไรกับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผมรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันที่ 30 กันยายน 65 เช้านี้มีการประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช้านี้นะครับผมที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน จนถึงวันที่ 22 กันยายน 65 เช้านี้มีการประกาศผลออกมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากประกาศผลออกมาแล้ว ถ้าหากขึ้นว่าลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับผมแบบที่เหมือนในจอแบบนี้นะครับ ผลการลงทะเบียนและขึ้นว่าลงทะเบียนสมบูรณ์แบบนี้ นั่นหมายความว่าให้รอในเดือนมกราคมปีหน้าจะมีการประกาศผล ช่วงนี้ท่านไม่ต้องดำเนินการใดๆแล้วนะครับ เพราะว่าข้อมูลถูกต้องแล้วกับทะเบียนราษฎร์กรมการปกครองนะครับผม มกราคมปีหน้าค่อยตรวจสอบใหม่อีกครั้งนะครับผม แต่ถ้าหากขึ้นแบบนี้นะครับ บอกว่า ผลการลงทะเบียนลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะพบว่าผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรสนะครับ หรือว่ามีแจ้งจำนวนบุตรไปไม่ถูกต้องนะครับผม อันนี้ถ้าหากว่าท่านลงข้อมูลไม่ถูกต้องจริงๆ ก็ต้องดำเนินการเพิ่มข้อมูลคู่สมรส หรือว่าเพิ่มข้อมูลของบุตรณหน่วยงานรับลงทะเบียนที่ท่านไปยื่นเอกสารตั้งแต่แรกนะครับผม แต่ถ้าหากข้อมูลที่ท่านลงไปท่านยืนยันว่าถูกต้องแล้ว เดี๋ยวรอการประกาศจากกระทรวงการคลังอีกทีว่าจะมีการอัปเดตข้อมูลใหม่หรือไม่ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวรอประกาศอีกที เดี๋ยวผมถ้ามีความคืบหน้าผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผม แต่ถ้าหากรอแล้วนะครับไม่มีการอัปเดตข้อมูลใหม่ขึ้นมา ทางที่ลงไปถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้ก็แนะนำไปติดต่อที่ณที่ว่าการอำเภอนะครับ เพื่อตรวจสอบข้อมูลสถานะข้อมูลของเราว่าถูกต้องหรือไม่ เราไม่มีคู่สมรสจริงหรือไม่ หรือว่าเรามีบุตรอายุต่ำกว่า 18 ปี กี่คนกันแน่ เลขประชาชนถูกไหมนะครับ หรือว่าชื่อนามสกุลถูกต้องหรือไม่ อันนี้ต้องไปตรวจสอบที่อำเภอ แล้วก็ถ้าหากตรวจสอบปรับปรุงข้อมูลแล้ว อาจจะต้องไปแก้ไขที่หน่วยงานรับลงทะเบียนอีกที เพื่อที่จะทำการปรับปรุงข้อมูลของเราให้ถูกต้องนะครับผม อันนี้ก็หลังจากที่มีการปรับปรุงข้อมูลแล้วก็ต้องรอการตรวจสอบในวันศุกร์ ต่อไปหรือว่าศุกร์ถัดไปด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าแจ้งปุ๊บจะมาตรวจสอบได้เลยนะครับ ต้องรออีกศุกร์ถัดไปด้วยนะครับผม แต่ถ้าหากขึ้นสถานะแบบนี้นะครับตัวหนังสือสีเขียวแบบนี้ว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วอันนี้หมายความว่ารอการตรวจสอบผลอีกทีในวันศุกร์หน้านะครับก็คือรอการตรวจสอบผลอีกทีกระทรวงการคลังได้รับข้อมูลของท่านแล้วกำลังตรวจสอบกับข้อมูลของทะเบียนราษฎร์หรือว่าข้อมูลของกรมการปกครองอยู่นะครับอันนี้ก็คือรอตรวจสอบอีกทีในวันศุกร์ถัดไปนะครับผมแต่ถ้าหากขึ้นว่าข้อมูลตามบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าท่านลงทะเบียนผ่านออนไลน์แล้วมีการต้องยื่นเอกสารนะครับกับหน่วยงานที่ท่านได้เลือกไว้ตอนออนไลน์อันนี้ท่านก็ต้องไปยื่นเอกสารและเตรียมเอกสารประกอบไปด้วยในการลงทะเบียนเพื่อให้ ลงทะเบียนที่หน่วยงานแล้วให้เจ้าหน้าที่เป็นคนบันทึกข้อมูลในระบบอีกทีนะครับผมถึงจะขึ้นข้อมูลเป็นตัวสีเขียวแบบนี้นะครับว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วแบบนี้ถึงจะบันทึกข้อมูลแล้วนะครับผมแบบนี้ ลองเลื่อนลงมาข้างล่างพิมพ์เอกสารเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยเพื่อไปยื่นกับหน่วยงานรับลงทะเบียนนะครับผมแต่ถ้าหากขึ้นแบบนี้ว่าข้อมูลตามบัตรประชาชนไม่ถูกต้องอันนี้ต้องทำการเริ่มลงทะเบียนใหม่นะครับหรือใครตรวจสอบแล้วพบว่าไม่พบการ ข้อมูลการลงทะเบียนของท่านอันนี้ก็ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ แต่ท่านผู้ชมจะมีอีกสถานะหนึ่งก็คือสถานะว่ากำลังหน่วยงานกำลังดำเนินการโดยหน่วยงานรับลงทะเบียนเป็นตัวหนังสือสีเทาอันนี้ก็ให้รอก่อนให้กลับมาตรวจสอบใหม่นะครับผมให้กลับมาตรวจสอบใหม่อีกครั้งนะครับ ส่วนสถานะแบบนี้มันจะตรวจสอบได้ยังไงบางทีพ่อแม่พี่น้องยังงงว่าเอ๊ะเราตรวจสอบช่องทางไหนนะครับแนะนำเลยว่าทุกคนที่ลงทะเบียนทั้งออนไลน์ทั้งหน่วยงานรับลงทะเบียนนะครับผมท่านต้องกลับมาตรวจสอบนะครับท่านต้องกลับมาตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนทุกวันศุกร์หรือว่าตรวจสอบทันทีเลยนะครับเพื่อตรวจสอบว่าสถานะของเราต้องดำเนินการอย่างไรนะครับผมซึ่งผมก็จะแนะนำผ่านนะครับ ตัว เขาเรียกว่าแอป Chrome นะผู้ชมเนาะแอป Chrome ก็คือแอปนี้นะครับผมแอป Chrome แอปนี้นะครับ แอปนี้นะครับผมนี่นะครับแอป Chrome คือแอปนี้นะครับก็จะสะดวกสำหรับเรานะครับผมเข้าไปเลยนะครับเข้าไปแล้วก็กดพิมพ์ที่อยู่หรือว่าค้นหาเว็บนะครับ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหาที่อยู่เว็บนะครับพิมพ์ไปเลยว่าบัตรสวัสดิการนะครับผม นะครับ แบบนี้นะครับผม บัตรสวัสดิการ แห่งรัฐนะครับผม นี่ท่านผู้ชมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบนี้นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะครับผมก็คือพิมพ์แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็กด enter go เข้าไปนะครับก็จะเจอเว็บไซต์ ขึ้นมาผมขออนุญาตผมตัวเล็กลงก่อนเว็บไซต์นี้เลยนะครับผมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ 5 กันยามาแล้วจนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 65 สำหรับช่วงเวลาของการลงทะเบียนนะครับ ปุ่มสีเขียวปุ่มนี้นะครับ ปุ่มสีเขียวปุ่มนี้คือปุ่มลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับท่านที่ลงทะเบียนใหม่นะครับผมหรือว่ายังไม่เคยลงทะเบียนเลยก็กดที่ปุ่มสีเขียวตัวนี้ ก็จะมีทั้ง แล้วก็กดที่ปุ่มเริ่มลงทะเบียนนะครับ ก็จะเป็นการลงทะเบียนโดยใช้เลขประชาชน 13 หลักในการตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมกดย้อนออกมาก่อนเนาะ ส่วนปุ่มที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนั้นก็คือปุ่มสีส้มปุ่มนี้นะครับผมปุ่มนี้เลยตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับผม ก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าปุ่มสีส้มไปเลย จากนั้นก็จะเจอให้เรากรอกเลขประชาชน จากนั้นจะให้เรากรอกเลขประชาชน 13 หลักที่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้แล้วก็วันเกิดเดือนเกิดแล้วก็ปีเกิดนะครับผมใครที่หน้าบัตรประชาชนไม่มีวันเกิดเดือนเกิดนะครับก็ให้เลือกที่ไม่ทราบวันเกิดนะครับผมถ้าใครมีก็เลือกตามวันเลยนะครับแล้วก็เดือนด้วยไม่ทราบเดือนก็บอกว่าไม่ทราบเดือนเกิดมันจะเป็นเครื่องหมายขีดแดชที่หน้าบัตรประจำตัวประชาชนถ้าเป็นเครื่องหมายขีดแดชนะครับขีดเครื่องหมายขีดก็เราก็กรอกไว้ว่าไม่ทราบวันเกิดไม่ทราบเดือนเกิดแบบนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับมันอีกช่องทางหนึ่งก็คือถ้าเป็นโทรสอบถามนะครับก็คือโทรสอบถามสถานะได้ที่เบอร์โทรศัพท์02นะครับผม02 109นะครับ2345อันนี้คือเบอร์โทรนะครับ021092345เบอร์โทรที่จะสามารถโทรสอบถามสถานะของเราได้ถ้าหากให้กรอกวันเกิดเดือนเกิดก็กดเป็น00นะครับ0000แบบนี้00 2ตัวนะครับผมถ้าเราไม่มีวันเกิดกับเดือนเกิดนะครับโอเคก็คืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกปีเกิดให้เรียบร้อยให้ตรงกับหน้าบัตรประชาชนนะครับผม จากนั้นก็กดที่ตรวจสอบข้อมูลปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้เลยนะครับผมกดที่ปุ่มนี้เลย ก็จะเจอสถานะต่างๆให้เราได้คุยไปนะครับผมก็คือสถานะทั้งการลงทะเบียนสมบูรณ์แบบนี้นะครับผมแล้วก็สถานะของการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ที่เราได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับผมโอเคสำหรับวิธีการเนาะน่าจะไม่ยากจนเกินไปสำหรับการเข้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับผมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะครับผมโอเคใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมใครขึ้นสถานะแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเพื่อที่จะ เป็นประโยชน์กับผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้สู้ๆกับวันทำงานมาใหม่ด้วยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมก็ขอให้ สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วนะครับผมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ